สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับออนอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้ไม่ได้จะมาทำเป็นวิดีโอแต่งหน้าหรือว่ารีวิวผลิตภัณฑ์นั่นเอง แต่ว่าจะมาทำเป็นวิดีโอสาธิตวิธีการล้างแปรงแต่งหน้าด้วยน้ำยาหรือว่าสเปรย์ล้างแปรงแต่งหน้าโดยตรงนั่นเองนะคะ อย่างที่เห็นในวิดีโอนี้ก็คือของ Cosmeda ค่ะ จะเป็นของ Beauty Buffet นั่นเอง ก็คือจะเป็นสเปรย์หัวปั๊มที่เราก็ใช้ฉีดไปบนขนแปรงได้เลย แล้วเราก็ล้างนะคะ ซึ่งวิธีการขั้นตอนเนี่ยก็คือเราฉีดสเปรย์ไปในระดับหนึ่งให้ชุ่ม แล้วเราก็ใช้ทิชชู่หรือว่าตัวผ้าอะไรก็ได้เนี่ยค่อยๆ ถูเบาๆกับขนแปรงเพื่อให้ตัวเครื่องสำอางที่ติดอยู่เนี่ยออก ซึ่งเครื่องสำอางที่ติดอยู่เนี่ยส่วนมากก็จะเป็นพวกรองพื้นที่จะออกยากหรือว่าพวกคอนซีลเลอร์ บี บี ครีม เพราะพวกเนี้ยจะมีความหนืดค่อนข้างเยอะ แต่ว่าสำหรับพวก blush on หรือว่าพวกแป้งเนี่ยจะออกค่อนข้างง่ายนะคะ ซึ่งข้อดีของตัวนี้เนี่ยก็คือว่ามันค่อนข้างสะดวกเหมาะกับคนที่เร่งรีบไม่มีเวลาสามารถพกตัวน้ำยาล้างแปรงแต่งหน้าไปที่ไหนก็หยิบทิชชู่มาสเปรย์น้ำยาใส่ปุ๊บแล้วก็ค่อยๆเช็ดออกแบบในวิดีโอเลย แต่ว่าความหมดจดสะอาดทั้งหมดนั้นเนี่ยมันจะไม่เยอะเท่ากับการที่เราใช้น้ำอุ่นหรือว่าน้ำสบู่เนี่ยล้าง เพราะว่าพวกนั้นจะทำความสะอาดตัวขนแปรงของเราได้ดีกว่า แล้วก็มันจะสะอาดมากกว่านั่นเอง แต่ว่านี้ก็จะเป็นเหมือนเหมาะกับสาวๆที่เร่งรีบอยากพกอะไรไว้แบบกระทันหันจริงๆอะไรอย่างนี้ ก็จะเป็นอีกหนึ่งไอเดียที่น่าจะ ลองทำดูกันได้นั่นเองนะคะ อย่างออนเนี่ยก็จะพกไว้หนึ่งขวดเผื่อเวลาเร่งรีบจริงๆต้องการ ล้างแปรงจริงๆนั่นเอง วันนี้ก็จะมาเป็นวิดีโอในการสาธิตวิธีการล้างแปรงแต่งหน้าง่ายๆด้วยตัวสเปรย์นั่นเองนะคะ ก็หวังว่าจะชอบกันนะคะ และเดี๋ยววันไหนเรากลับมาเจอกันใหม่ในวิดีโออื่นๆนะคะ ไปแล้วค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ